จากปณิธานอันแน่วแน่ของพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผู้บัญชาการทหารเรือนับตั้งแต่วันที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกสมาคมสามสมอสมาคมเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2566 จากวันนั้นสู่วันนี้ปณิธานที่มุ่งมั่นของพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมนายกสมาคมสามสมอสมาคมที่ได้สร้างขวัญกำลังใจให้กับกำลังพลกองทัพเรือสร้างความรักความสามัคคีในหมู่พี่น้องชาวสามสมอรวมถึงการเสริมสร้างผลการปฏิบัติงานในทุกๆด้านของกองทัพเรือให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพโดยมีผลงานในปี 2567 ที่สำคัญดังนี้ 1. สืบสานการให้โรงเรียนนายเรือจัดพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่มพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนนายเรือโดยเชิญศิษย์เก่าโรงเรียนนายเรือรุ่นต่างๆมาร่วมพิธีและวางพานพุ่มในนามของรุ่น 2. การจัดมวยการกุศลสามสมอสมาคมที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันพุธที่ 5 มิถุนายน 2567 เพื่อหารายได้สำหรับใช้ในกิจกรรมสาธารณประโยชน์และสนับสนุนการพัฒนาโรงเรียนนายเรือ 3. การมอบรางวัลเชิดชูเกียรติสามสมอสมาคมเพื่อส่งเสริมและเผยแพร่เกียรติคุณของโรงเรียนนายเรือและศิษย์เก่าดีเด่นของโรงเรียนนายเรือที่ทำคุณประโยชน์ให้แก่สังคมกองทัพและประเทศชาติให้สังคมรับทราบ 4. การจัดผู้แทนสามสมอสมาคมร่วมพิธีการในวันสำคัญต่างๆของกองทัพเรือได้แก่พิธีสดุดีวีรชนกองทัพเรือวันอาภากรวันบริพัตรและวันรำลึกวิกฤตการณ์รศ. 112 5. มอบทุนการศึกษาจำนวน 100,000 บาทให้แก่นักเรียนนายเรือประเภททุนเรียนดีและประเภททุนส่งเสริมการศึกษาเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 23 พฤษภาคม 2567 ณ หอประชุมภูติอนันต์โรงเรียนนายเรือ 6. การปรับปรุงแก้ไขระเบียบสามสมอสมาคมว่าด้วยการมอบรางวัลเชิดชูเกียรติสามสมอสมาคมเพื่อให้การเสนอรายชื่อศิษย์เก่าที่มีประวัติการปฏิบัติราชการที่โดดเด่นในหลากหลายบทบาทหน้าที่มีความเหมาะสมมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้ให้มีการมอบเครื่องหมายเชิดชูเกียรตินักเรียนนายเรือที่ได้ผลรวมคะแนนภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติสูงสุดเพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรตินักเรียนนายเรือที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการฝึกศึกษาจนสามารถทำคะแนนรวมทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติในปีการศึกษานั้นๆได้คะแนนสูงสุดเป็นลำดับที่ 1 ของแต่ละชั้นปี 7. สนับสนุนเงินในการปรับปรุงห้องออกกำลังกายและจัดหาเครื่องออกกำลังกายให้แก่นักเรียนนายเรือเป็นเงินจำนวน 400,000 บาท 8. การจัดงานคืนสู่เหย้าสามสมอสมาคมณหอประชุมกองทัพเรือเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2567 ตลอดระยะเวลา1ปีการบริหารงานของนายกสมาคมสามสมอสมาคมคณะกรรมการรวมทั้งสมาชิกสามสมอสมาคมได้ร่วมแรงร่วมใจในการหล่อหลอมศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันจนเป็นหนึ่งเดียวด้วยความรักและสามัคคีกันดั่งน้องพี่สืบสานและสานต่อในการทำงานของสามสมอสมาคมที่ได้วางรากฐานไว้ตามวัตถุประสงค์การก่อตั้งและพัฒนาสามสมอสมาคมให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นโดยมีผลงานเป็นที่ประจักษ์จนเป็นที่ยอมรับของศิษย์เก่าโรงเรียนนายเรืออย่างต่อเนื่องตลอดมา